สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น,น้องวันนี้นกก็เป็นมื้อใส่บาตตักบาตราการจะเข้าไปข้างไหนยานเข้าไปก้มลงจต่างงานตักบาตรุณกองอาถะิีญ,ญาติพี่น้องเข้ามา ควรทำบุญกินทานน้ำตักบาตรมีการกา่ใกำลังในการปฏิบัตินาทีในการเรียนเ็งานตัใจที่อามาไว้อบรรยากาศพี่น้องเป็นรักธรรบํลุงวัดว่าพุทธศาสนาตะยูด้กันสัตยานโยมหากว่ามีสัอยานโยมสะส์ตะยูบัไดนะ ะนัมนจิงวานในวังนี้พอปทอทออพอดปวอทั่วเปิดที่จิตใจใสุขาในมาสามยู่สามประชนี้โดยมีเจ็ดกรองยุบประสบเหลือส่วนกุณสประชุมที่เาี่าเลยขอที่อนนบาทครูบาผู้ที่ไประวัาิจินน้อยตะเกี่ยมใสาบ้านสนามเชิงวานที่น้อใ่ พี่น้องไปเบ่งบรรยากาศทางน้องเป็นวัดอาบุญน,น้ำกันเด้อพี่น้องส่วนสองเอ้ยน้องก็อยู่น้ำเอ้ยเพิ่น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยขอขอบใจเด้อสำหรับทุกการหับสมติเตือนทุกสิ่งทุกอย่างขอน้อมไปปรับปรุงตัวเองเด้อขอขอบใจสาธุนากันเด้อสาธุ